รู้แล้วสาเหตุกรรชัยหายไปจากหน้าจอทำแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้เผยอาการป่วยนี่แหละสาเหตุที่หายไปนับว่าเป็นพิธีกรหนุ่มชื่อดังมากฝีมืออย่างคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเราจะเห็นผลงานของเขาเป็นจำนวนมากเป็นพิธีกรทั้งรายการสามแซ่บเที่ยงวันทันเหตุการณ์และโหนกระแสแต่ช่วงนี้พ่อหนุ่มหายไปจากหน้าจอจนแฟนคลับถามถึงกันจำนวนมากจนกระทั่งล่าสุดดร.หมวยอริสราพิธีกรคู่ขวัญได้เผยในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ในวันนี้ 21 พฤศจิกายน 2566 บอกว่ามีคนถามถึงพี่หนุ่มเยอะเลยถามว่าพี่หนุ่มหายไปไหนเจี๊ยบก็ถามหาไม่มาอ่านข่าวอีกแล้วหรอหลายคนบ่นคิดถึงผู้ประกาศข่าวเจ้าของรางวัลขึ้นศาลยอดเยี่ยมพี่หนุ่มมาตอบค่ะพี่หนุ่มตอนนี้ให้น้ำเกลืออยู่บอกพี่หนุ่มติดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เออยู่ทางด้านตู่ปรินดาเผยต่อว่าอาการตอนนี้พี่หนุ่มคุยไปไอไปปวดทั้งตัวหลังเหมือนโดนคนกระทืบ